รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เต็มใจเสนอ
สวัสดีครับ ผมนายอานนท์ กรุณานนท์ครับ
ดิฉันนางสาวกิติมาใจปลื้มค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูวิธีการดำเนินงานวิจัยของเรานะครับ ในหัวข้อ
ปริมาณการละลายของออกซิเจนที่เกิดจากการไหลของน้ำก่อนและหลัง ผ่านฝายกั้นน้ำต่อการเกิดตะกอนของเหล็กค่ะ
ครับป๊อปครับทำไมเราต้องศึกษาปริมาณการละลายของออกซิเจนด้วยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าปริมาณการละลายของออกซิเจนนะคะ ก็มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องใช้ในการเติบโตแล้วก็พัฒนาการค่ะ แล้วก็ต้องการปริมาณออกซิเจนที่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาปริมาณการละลายของออกซิเจนในน้ำค่ะ
ครับ และอย่างนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจปริมาณละลายของออกซิเจนเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยสิครับอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะมีทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีนะคะ เพื่อหาความสัมพันธ์กันค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำวิจัยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีค่ะ
ครับทางกายภาพนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างคือ1เทอร์โมมิเตอร์ไว้เอา วัดอุณหภูมินะครับอันที่2ก็คือหลอดวัดความโปร่งแสงเอาไว้วัดความขุ่นของน้ำครับ
ค่ะ ส่วนทางเคมีนะคะ อันแรกก็คือ pH ค่ะ เป็นกระดาษลิตมัสค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นDO ปริมาณการละลายของออกซิเจนค่ะ อันที่สามก็คือเป็นไนไตรก็คือไนโตรเจนนะคะ วัดไนโตรเจน แล้วก็อันที่สี่นะคะก็คือ alkalinity วัดความกระด่างของน้ำค่ะ และอันที่ห้าค่ะก็คือเหล็กค่ะ เราหาจากตะกอนที่ อยู่ในแหล่งศึกษาค่ะ
ครับผมว่าเราพูดอย่างนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่า
แล้วก็ยังไม่เห็นภาพ
ยังไม่เห็นภาพด้วยว่าอุปกรณ์ที่เราพูดมาเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับวันนี้คุณป๊อปเราก็จะได้ไปพบกับผู้ที่มีความรู้เนาะ
เราจะไปเชิญเขามา
เราจะเชิญเขามาให้ความรู้ว่าอุปกรณ์ที่เราพูดถึงเนี่ยมีการทำงานยังไงครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับเขาดีกว่าค่ะค่ะ
ครับผม
ก็เรามา พบกับนางสาววรรณภาคณะเลิกน้อยนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า
น้องเบบีนะครับ
ค่ะซึ่ง
ผู้ที่
เป็นผู้ที่จะให้ความรู้เราเกี่ยวกับเทอร์โมมิเตอร์
อ่าครับผม คุณน้องเบบีครับผมจะถามว่าเทอร์โมมิเตอร์ของเราเนี่ย
ค่ะ
ทำงานยังไงเหรอครับ
ค่ะเทอร์โมมิเตอร์นะคะก็นี่ค่ะนี่เป็นลักษณะของเทอร์โมมิเตอร์ที่เราใช้นะคะคือเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะใช้วัดอุณหภูมินะคะของดิน ของน้ำของอากาศนะคะซึ่งในการวิจัยของเราในครั้งนี้เราใช้แค่วัดอุณหภูมิของน้ำเฉยๆนะคะ ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าอันไหนมันใช้ได้
ค่ะเทอร์โมมิเตอร์นะคะเราก็ต้องก่อนจะใช้อะค่ะเราต้องปรับค่ามาตรฐานของเทอร์โมมิเตอร์ซะก่อนนะคะคือขั้นแรกค่ะเราก็เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยไปจุ่มในน้ำแข็งนะคะเพื่อวัดอุณหภูมิค่ะ ว่าเทอร์โมมิเตอร์อันนี้ใช้ได้หรือไม่นะคะพอเราวัดอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์อยู่ระหว่าง 0.5 นะคะก็คือเทอร์โมมิเตอร์อันนี้สามารถใช้ได้แต่ถ้าอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์มากกว่า 0.5 คือเทอร์โมมิเตอร์เนี้ยไม่สามารถจะใช้งานได้ค่ะเราต้องเปลี่ยนอันค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าตรงจุดนั้นเนี่ยผมไม่มีน้ำแข็งนะผมจะรู้ได้ไงครับว่าเทอร์โมมิเตอร์ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่า
อ๋อค่ะถ้าสมมติว่าณตอนนั้นเราไม่มีน้ำแข็งนะคะเราก็สามารถนำเทอร์โมมิเตอร์หลายๆอันค่ะมาวัดอุณหภูมิในที่ที่เดียวกันนะคะ คือถ้าสมมติเราวัดน้ำนะคะในแหล่งนี้เราก็คือเราเอาเทอร์โมมิเตอร์สัก3อันค่ะจุ่มลงไปในน้ำนะคะแล้วก็อ่านค่าค่ะดูว่าเทอร์โมมิเตอร์อันไหนนะคะมีค่าใกล้เคียงกันเทอร์โมมิเตอร์อันนั้นก็คือจะสามารถใช้งานได้ค่ะแต่ถ้าอันไหนที่มีค่าต่างไปจากอันอื่นเลยนะคะก็คือเทอร์โมมิเตอร์อันนั้นไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเบบีนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
เทอร์โมมิเตอร์ของนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรา ไปพบกับอีกคนหนึ่งนะคะที่จะให้ความรู้กับเรานะคะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับนายชัยมงคลนพเทานะครับหรือ
น้องเปเล่ค่ะ
น้องเปเล่นะครับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับหลอดวัดความโปร่งใสของน้ำนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเราจะดูว่าน้ำมีความขุ่นหรือเปล่าอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับในเรื่องของหลอดวัดความโปร่งใสนะครับหรือว่าtransparency tube นะครับ transparency tube เนี่ยหลักและวิธีการใช้ง่ายเรามาดูส่วนประกอบก่อนนะครับอันดับแรกของ transparency tube ก็คือขานะครับ3ขาซึ่งเป็นตัวรองรับของหลอดนะครับอันดับต่อมาก็คือเรามาดูสเกลนะครับที่ใช้อ่านในการใช้อ่านนะครับสำหรับดูว่าน้ำเนี่ยมีความขุ่นหรือมีความโปร่งใสขนาดไหนนะครับอันสุดท้ายนะครับเราจะมาดูกันครับและแผ่นข้างในก็คือแผ่นสีขาวดำครับหรือที่เราเรียกกันว่า security นะครับ นับวิธีการใช้เนี่ยง่ายๆเลยในของเรื่องของ transparency tube เนี่ยเราจะตักน้ำนะครับที่ใช้ในการทดลองเนี่ยมาใส่ลงในหลอดนะครับ เราจะสังเกตนะครับโดยการนำหลอดเนี่ยไปตั้งไว้กลางแดดนะครับหรือณที่จุดใดจุดหนึ่งโดยที่เราวัดน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเราจะใช้หลอดเนี่ยตั้งอยู่ในที่ที่เดียวกันเพื่อ ให้เกิดความสถิตให้เกิดความ
แม่นยำค่ะ
แม่นยำนะครับ พอเวลาเราเติมน้ำลงไปเนี่ยเราจะมองครับอันดับแรกคือเราจะค่อยๆเติมน้ำลงไปในหลอดแล้วเราก็ใช้ตาของเรานะครับส่องก็คือวิธีการก้มมองดูว่าหลอดเนี่ย น้ำที่เห็นในหลอดเนี่ยยังสามารถแสงยังสามารถส่อง ให้เห็นถึงแผ่นเซคิดิตข้างในได้หรือเปล่านะครับเราก็จะถ้ายังส่องไม่ถึงเราก็จะเติมน้ำลงไปเรื่อยๆลงไปในหลอดเรื่อยๆนะครับพอ น้ำ ถึงณจุดหนึ่งครับที่ไม่สามารถมองเห็นได้เนี่ยเราก็จะจดบันทึกข้อมูลตรงนั้นลงไปในแผ่นตารางบันทึกนะว่า น้ำเนี่ยมีความขุ่นความใสแค่ไหนนะครับ
ถ้ามีค่าสเกลมากเนี่ยคือใสหรือไม่ใสครับ
คือถ้าสมมุติว่าน้ำเนี่ยมีปริมาณค่าสเกลสูงเนี่ยแสดงว่าน้ำเนี่ยมีความใสมีความสะอาดมากนะครับ
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายชัยมงคลนพเทานะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ของทางด้านเคมีใช่ไหมครับ ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางด้านเคมีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับนางสาวศิริรัตน์ขยันยิ่งหรือเรียกว่า
น้องใบแต้วค่ะ
น้องใบแต้วนะครับ
วันนี้ใบแต้วจะมาให้ความรู้เราเรื่องอะไรคะ
การหาค่า pH ในน้ำค่ะ
แล้วอุปกรณ์ที่ใช้อะไรคะคืออะไรคะ
เราจะใช้กระดาษลิตมัสนะคะ เป็นตัววัดค่ะ
ค่ะ
โดยการหาค่า pH เป็นการหาค่าปริมาณความเป็นกรดและเบสที่ปนอยู่ในน้ำนะคะ ซึ่งในการทดลองเราจะนำกระดาษ pH มาวางนะคะ แล้วนำน้ำตัวอย่างที่เราต้อง
ศึกษา
ศึกษามาหยดลงบนกระดาษ pH นะคะ หลังจากนั้นก็มาใช้เทียบสีดูว่าอยู่ในระดับอะไรนะคะ ซึ่งระดับของการวัดนี้นะคะ ถ้าน้อยกว่า 7 จะเป็นกรดนะคะ และถ้ามากกว่า 7 จะเป็นเบส และถ้าเท่ากับ 7 จะเป็นกลาง ซึ่งปัจจัย ของค่า pH ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ในป่านะคะ ในน้ำเนี่ยค่ะ ระดับของน้ำที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ก็คือเท่ากับ 7 คือเป็นกลางค่ะ
ถ้าเป็นกรดแก่ๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเบสแก่ด้วยก็อยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะต้องเป็นกลางค่ะ
ครับ
น้ำที่ดีควรเป็นกลาง
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็ขอขอบคุณใบแต้วนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องค่า pH ของเรานะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปนะครับเราก็ จะไปพบกับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับ
ในเรื่องต่อไป
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนางสาวศิรดาวพิมพ์เข้าค่ะหรือเรียกสั้นๆว่า
น้องเบสครับ
ซึ่งจะเป็นผู้ที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับปริมาณการละลายของออกซิเจนในน้ำค่ะ
ค่ะ การละลายของออกซิเจนในน้ำนะคะ ก็คือการตรวจวัดค่า DO หรือการตรวจวัดปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำซึ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ละชนิดต้องการปริมาณออกซิเจนที่แตกต่างกัน แต่โดยทั่วไปแล้ว
สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยต้องการออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 6.0 ppm ค่ะ เป็นการเจริญเติบโตหรือการพัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ
ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า น้ำนั้นน่ะมีการละลายออกซิเจนดีไม่ดีอะครับ
ค่ะนี่ค่ะคือชุดการตรวจสอบวัดนะคะ ก็จะมีขั้นตอนอยู่ หลายอย่างค่ะ ก็คือว่าถ้าปริมาณออกซิเจนที่ต่ำกว่า 6.0 เนี่ย การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีปริมาณน้อย จะเป็นจำพวกแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนต่ำในการเจริญเติบโต แต่ถ้า เป็นสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปกุ้งหอยปูปลาอย่างเงี้ยเขาจะใช้ออกซิเจนในการเจริญเติบโตประมาณ 6.0 ppm ค่ะ
ครับ
งั้นเราก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับปริมาณการละลายของออกซิเจนในน้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนางสาวณัชชาธรรมสวัสดิ์ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า
น้องนัทครับ
ค่ะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับไนไตรท์ค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมเราต้อง วัดไนไตรท์ด้วยอะคะ
ก็เพื่อที่จะหาปริมาณไนโตรเจนในน้ำนะคะ
ครับแล้ววิธีการวัดเนี่ยอุปกรณ์นี้ใช้ยังไงเหรอครับ
ก็ขั้นแรกนะคะก็คือเราต้องตักน้ำตัวอย่างจากบริเวณที่เราจะใช้วัดนะคะ ปริมาณ 5 ml นะคะ แล้วก็ใส่สารตัวที่ใช้ทดสอบนะคะ ก็คือไนไตรท์ลงไปประมาณ 8 หยดนะคะ และเขย่าให้เข้ากันนะคะแล้วทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ก็รอผลนะคะ แล้วเราก็จะมาเทียบสีจากในกราฟตารางนะคะ ที่มีกำหนดมาให้ ก็พอผ่านไป 5 นาทีนะคะ เราก็จะเอามาเทียบสีดูกันนะคะ ว่าสีจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ
คือเราต้องการให้มีสีเข้มหรือสีอ่อนครับ
ก็ให้มีสีอ่อนนะคะ
ครับต้องการให้มีสีอ่อนๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องนัทที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการหาไนโตรเจนใช่ไหมครับโดยใช้ชุดไนไตรท์
ค่ะ
ครับผมงั้นก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็พบกับคนสุดท้ายค่ะ ก็คือน้องเปเล่นะคะ ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่อง alkalinity ค่ะ
ครับแล้ววิธีการใช้ alkalinity เนี่ยใช้ยังไงเหรอครับ
นะครับ alkalinity นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับก็คือ1นะครับข้างในก็คือจะมีalkalinity นะครับ2นะครับจะเป็นในเรื่องของหลอดนะครับที่ใช้ในการตักน้ำนะครับแล้ว3ก็คือ indicator นะครับวิธีการทดสอบง่ายๆนะครับก็คือขั้นแรกนะครับเราใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะครับไปตักน้ำที่เราใช้ทดสอบนะครับมาใส่ในหลอดก่อนครับแล้วก็ล้างหลอดที่ใช้นะครับ1ครั้งหลังจากนั้นนะครับก็เอาน้ำ มาใส่นะครับในหลอดนี้นะครับปริมาณ 5 ml แล้วก็หยดด้วย indicator นะครับ จนน้ำนะครับเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีฟ้าอมเขียวนะครับพอหลังจากนั้นเราหยดด้วย alkalinity นะครับ จนน้ำนะครับเปลี่ยนจากสีฟ้าอมเขียวนะครับ เป็นสีเทาอมม่วงครับ เราก็ในขณะที่เมื่อกี้ที่เราหยดนะครับ เราก็จะทำการเขย่านะครับ จนเกิดการเปลี่ยนสีนะครับ พอเปลี่ยนสีแล้ว เราก็ใช้ alkalinity ตัวเดิมครับ หยดลงไปนะครับ แล้วนับจำนวนหยดว่า มีกี่หยดนะครับในก่อนที่ น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ก็คือพอ น้ำเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ก็ถึงจุดสิ้นสุดนะครับ เราก็จะเอาค่าที่ได้นะครับจำนวนหยดที่ได้เนี่ยมาอ่านนะครับ เปรียบเทียบกับ ตารางนะครับ ดูว่าค่าที่ได้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นสมมติว่านับได้ 15 หยดนะครับ เราก็จะมาดูว่าได้เท่าไหร่ก็คือมาอ่านในตารางช่องที่2นะครับ ก็คือ 255 นะครับมิลลิกรัมต่อลิตรของคาร์บอนแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ
ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณเปเล่นะคะที่มาให้ความรู้สำหรับเรื่อง Alkalinity กับเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ จากการที่เพื่อนๆได้ฟังอุปกรณ์นะคะ เราก็จะนำอุปกรณ์เนี้ยไปใช้ในงานวิจัยของเราค่ะ ก็คือการวิเคราะห์หาคุณภาพน้ำทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีค่ะ
ครับ ซึ่งก็จะเราจะไปลงพื้นที่ของจริงที่เราใช้ในการวิจัยนะครับ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปดีกว่าครับไป ครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่
ป่าอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บตัวอย่างน้ำแล้วก็ใช้อุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ
ไปดีกว่าครับตามมาเลย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตัวอย่างนะคะที่เรา ไปเก็บมาจากจุดที่เราศึกษาจะมีตะกอนอยู่ เราจะมาทดลองหาตะกอนของเหล็กนะคะ โดย อย่างแรกเนี่ยเราจะต้อง โดยใช้ ของ HCl คือไฮโดรคลอริก อันนี้จะอยู่ใน hood นะคะ แล้วเราก็เทออกมา ในบีกเกอร์ จากนั้นเราก็จะมา dilute สารให้มีอัตราส่วนเป็น1 ต่อ 1 1 ต่อ 4 แล้วก็อัตราส่วน1 ต่อ 8 โดยวิธีการทำมีดังนี้ค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราปีเปตไฮโดรคลอริกเข้มข้นนะคะ ปริมาตร 20 ml แล้วเราก็เตรียมน้ำกลั่นนะคะ ที่มีปริมาตร 20 ml เช่นกัน โดยที่ตอนที่เรานำ ปิเปตกรดเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปใน น้ำเราก็ต้องตะแคง บีกเกอร์ค่ะ เพื่อให้ ปิเปตเนี่ยกรดในที่อยู่ในปิเปตเนี่ยค่อยๆไหลลงไปค่ะ
แล้วเวลาจับนะคะ ก็จับด้านบนของบีกเกอร์ อย่าจับตรงตูดของบีกเกอร์ เพราะว่าเมื่อมันน้ำกรดกับน้ำผสมกันเนี่ยจะมีความร้อนสูงค่ะ
แล้วเราก็จะได้อัตรา 1 ต่อ 1 นะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 จากนั้นเราจะเตรียมอัตราส่วน 1 ต่อ 4 โดยที่เราปีเปตสารจากอัตราส่วน 1 ต่อ 1 มา 20 ml ใส่ลงไปในน้ำที่มีอัตราส่วน 20 ml เราก็จะได้อัตราส่วนที่เป็น 1 ต่อ 4 ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมสารให้มีอัตราส่วน 1 ต่อ 8 แล้วก็ปีเปตจากอัตราส่วน 1 ต่อ 4 20 ml ใส่ลงในน้ำ 20 ml ก็จะได้อัตราส่วน 1 ต่อ 8 ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแล้วเราก็นำตะกอนของเรานะคะมาทดสอบทีละอัตราส่วนก็คือดูการละลาย ตอนแรกเราก็ ใช้1 ต่อ 8 ก่อน ดูว่าตะกอนของเราละลายหรือเปล่า ต่อมาก็เพิ่มเป็น1 ต่อ 4 อัตราส่วน แล้วก็อัตราส่วน1 ต่อ 1 ซึ่ง ของเราเนี่ยจะใช้อัตราส่วน
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1 ค่ะจากการทดลอง เสร็จแล้วเราก็นำไปทดสอบหาเหล็กโดยใช้ KSCN ค่ะ
ครับจากที่เราได้ดูขั้นตอนการทำวิจัยไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาฟังสรุปผลนะครับ
ค่ะก็คือ
การจากแหล่งศึกษานะคะ ก็คือจาก2บริเวณค่ะ ก็คือ1ก็คือเหนือฝายค่ะ แล้วก็บริเวณที่น้ำตกนะคะ ซึ่งเราจะพบว่าปริมาณการละลายของออกซิเจนที่บริเวณน้ำตกเนี่ยจะมีปริมาณมากกว่าเหนือฝายค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าบริเวณที่น้ำตกเนี่ยจะมีการรับออกซิเจนในอากาศเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือทำให้มีปริมาณออกซิเจนที่มากกว่าค่ะ แล้วเมื่อเทียบกับค่ามาตรฐานแล้วนะคะ ปริมาณออกซิเจนของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถอยู่ใน
ดำรงชีวิตได้ใช่ไหมครับ
ใช่ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นผลของการวิจัยของกลุ่มเรานะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ